หนทางพารวย หนทางพารวย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปติดตามโครงการทางพิเศษจังหวัดภูเก็ต ที่จะช่วยให้การเดินทางสะดวกรวดเร็วปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าคะจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว แต่ที่ผ่านมาเราพบปัญหาการจราจรติดขัดนะคะ เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางอย่างไรบ้างคะ
ครับรถติดที่ภูเก็ตนี่เป็นเรื่องปกติในของคนของคนภูเก็ตอยู่แล้วนะครับล่าสุดที่ผมเดินทางไปภูเก็ตก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเดินทางจากสนามบินเข้าไปที่ด้านใต้ก็คือพวกหาดป่าตองรัฐบาลเองก็จะพยายามมีโครงการเร่งด่วนเพื่อจะแก้ปัญหาเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ส่งรายได้ให้กับประเทศรายได้ประมาณปีละห้าแสนล้านถ้าการเดินทางสะดวกปลอดภัยก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากมาเที่ยวภูเก็ตมากขึ้นนะครับคิดว่าการก่อสร้าง ทางด่วนเนี่ยควรจะเป็น ทางเลือกแรกก่อนตอนนี้ โครงการทางด่วนภูเก็ตที่กำลังทำอยู่มีอยู่สองเฟสนะครับเฟสแรกเนี่ยก็จะเป็นทำทางด่วนทะลุจากอำเภอกระทู้ทะลุภูเขาหน้าเกิดเพื่อไปหาดป่าตองโครงการนี้มันไม่ใช่แค่แก้ปัญหารถติดแต่เป็นการให้ความปลอดภัยให้กับประชาชนซึ่งภูเขาหน้าเกิดทางลงที่ไปป่าตองมันชันมากนะครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวันก็เลยมีแนวคิดที่จะเจาะอุโมงค์ทะลุไปที่คือไม่ต้องขึ้นเขาละทะลุอุโมงค์ไปเลยเฟสสองก็คือวิ่งจากกระทู้เนี่ยขึ้นไปถึงสนามบินเส้นนี้ประมาณสามสิบกิโลเพื่อเป็นการ support นักท่องเที่ยวที่เดินทางจากสนามบินเนี่ยสามารถเดินทางลงไปที่ด้านใต้ของภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นป่าตองหรือแหลมพรหมเทพก็ทำให้การเดินทางแทนที่เป็นจากชั่วโมงครึ่งก็เหลือไม่เกินสี่สิบนาทีนะครับ
โครงการทางพิเศษจังหวัดภูเก็ตเนี่ยที่เราแบ่งออกเป็นสองระยะเนี่ยนะคะ จะมีการเชื่อมต่อกับเส้นทางไหนบ้างคะ
ก็เวลาเราเดินทางจากตอนนี้สนามบินอยู่ที่ทิศเหนือภูเก็ตถ้าจะใช้ทางด่วนเนี่ยก็จะ วิ่งลงไปทางด้านใต้นะครับ โดยปกติเนี่ยคนจะใช้เส้นทางเบอร์ สี่ศูนย์สอง ก็ออกมาทางทิศทิศตะวันออกนิดนึงนะครับแต่ของเราไม่ใช่เราจะวิ่งผ่านป่า แต่เพื่อให้การเชื่อมต่อเครือข่ายอย่างสมบูรณ์นะครับเราจะมีทางด่วนวิ่งออกไปทางทิศตะวันออกด้วยเพื่อไปเกาะกับเส้น สี่ศูนย์สอง ซึ่งเป็นเส้นถนนสายหลักของภูเก็ตเพื่อให้คนใช้ถนน สี่ศูนย์สอง สามารถเข้ามาใช้ทางด่วนเราได้นะครับ
ขณะนี้เนี่ยโครงการดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
โครงการระยะหนึ่งก็คือสี่กิโลก็คือจากกระทู้วิ่งทะลุภูเขาไปป่าตองเนี่ยนะครับเริ่มโครงการตั้งแต่ปีห้าหก นะครับ อันนี้ปีหกแปดแล้วนะครับก็จ่อเข้าคอรมอแล้วถ้าเป็นไปตามแผนนะฮะ ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยครม.น่าจะอนุมัติเราจะเริ่มก่อสร้างได้นะครับในต้นปีหกเก้าต้นปีหน้านะครับสำหรับเฟสสองที่วิ่งจากกระทู้นะครับจากสนามบินลงมาที่กระทู้เนี่ยนะครับอยู่ขั้นตอนการนำเสนอ paper เพื่อให้ทางครม.อนุมัติเช่นกันอันนี้จะเหลื่อมจากเฟสหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ แต่โชคดีครับที่ว่างานก่อสร้างในเฟสสองเนี่ยมันไม่ยากเพราะว่าเฟสหนึ่งมันอุโมงค์ขนาดใหญ่มันเป็นอุโมงค์สองช่องขนาดใหญ่มากใช้เวลานานใช้เวลาสี่ปีเฟสสองเนี่ยถึงแม้จะยาวถึงสามสิบกิโลนะครับแต่ว่า ใช้เวลาก่อสร้างแค่สามปีเราคิดว่าถ้าเฟสหนึ่งเริ่มในปีหกเก้า เฟสสองเริ่มในปีเจ็ดสิบ ทั้งสองโครงการนี้ฮะจะเสร็จในปีเจ็ดสาม
โอ้พร้อมกันเลย
พร้อมกันครับก็พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตก็จะใช้ทางด่วนนี้ภายในปีเจ็ดสาม
แต่ละระยะเนี่ยก็จะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกันนะคะจะเป็นอย่างไรคะ
โครงการ ระยะแรกอะครับไม่ใช่แค่ลดระยะเวลาเดินทางแต่เป็นการสร้างให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะฉะนั้นในอุโมงค์ของที่จะทะลุไปจากกระทู้ไปป่าตองเนี่ยก็จะเป็นอุโมงค์ที่เป็นสี่เลนก็คือเป็นของช่องมอเตอร์ไซค์สองเป็นช่องของรถยนต์สองนะครับ
ค่ะตรงนี้เนี่ยค่าบริการจะเป็นอย่างไรอะคะ
ก็ค่าผ่านทางของ ตรงกระทู้ป่าตองเนี่ยก็เป็น flat rate นะครับก็คือคงที่ ของมอเตอร์ไซค์สิบห้าบาทนะครับของรถยนต์สี่สิบบาทครับ ในส่วนของเฟสสองเป็นทางด่วนที่วิ่งเร็วแล้วก็ระยะทางไกลนะครับคล้ายๆกับเป็น local road นะครับ at grade นะวิ่งไปเลาะไปตามภูเขานะครับก็จะไปสองช่องกับสองช่องค่าผ่านทางของตรงนี้ก็จะเป็นตามระยะทางเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับ
เรามีการจัดการเพื่อรองรับผลกระทบเรื่องของสิ่งแวดล้อมและชุมชนบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ ทุกโครงการที่จะผ่านเข้าครม.ครับเราต้องนำเสนอรายงาน อี เอ นะครับว่าผ่านแล้วเรื่อง อี เอ ก็จะมีการ concern เรื่องของผลกระทบของประชาชนความเป็นอยู่เรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งอันนี้เราดูกันครบถ้วนก็ยืนยันครับว่าโครงการของการทางพิเศษนะครับผ่านการตรวจสอบของสผ.อย่างครบถ้วนนะครับไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ครับ
เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะจะช่วยเพิ่มความสะดวกทำให้เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของภูเก็ตเติบโตมากขึ้นขนาดไหนคะ
ถ้าเราสามารถทำให้การจราจรในภูเก็ตลื่นไหลได้ผมคิดว่าภูเก็ตก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นครับว่าภูเก็ตเนี่ยนะครับนำรายได้นำส่งรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งประมาณห้าแสนล้านซึ่งเป็นมูลค่าเยอะมากเราเองก็อยากจะมีส่วนร่วมในการทำให้รายได้ของประเทศไทยเพิ่มขึ้น นะครับ
คือการลงทุนนี้คุ้มค่ามากในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของบ้านเราเลยนะคะทราบมาว่าท่านผู้ว่าเองนะคะมีข่าวดีสำหรับผู้ใช้ทางพิเศษมาฝากด้วยเป็นเรื่องอะไรคะ
ก็จะแจ้งให้ทราบครับว่า ช่วงสองปีที่ถึงข้างหน้าเนี่ยครับ เราเองเนี่ยก็จะพยายามขยายช่อง Easy Pass ให้มากขึ้นแล้วเราก็วางแผนไว้ว่าภายในปี เจ็ดสิบ นะครับปริมาณช่อง Easy Pass ต้องเป็นต้องมีสัดส่วนไปอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพื่อเป็นการจูงใจให้มาใช้ Easy Pass มากขึ้นตั้งใจว่าจะลดราคาก็ต้องหารือกับทางผู้มีอำนาจหลายๆท่านนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นการส่งเสริมในรัฐบาลนะครับที่จะส่งเสริมให้คนใช้ Easy Pass ลดการติดขัดบนช่องหน้าหน้าด่านนะครับ แล้วก็เป็นการล้อไปกับกระแสของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ตอนนี้อะไรแล้วก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ ไอ ที นะครับ
ค่ะซึ่งถ้าคนใช้ Easy Pass มากขึ้นจะทำให้ล่นระยะเวลาไปได้มาก แล้วก็ทำให้คนเนี้ยเดินทางได้สะดวกมากขึ้น ก็รอฟังข่าวกันนะคะว่าข่าวดีนี้จะเริ่มเมื่อไหร่และจะเป็นอย่างไรนะคะ และต้องอย่าลืมนะคะว่าการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย จะช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย